และนี่คือ nattel ในทริปเวียดนาม อี พี หนึ่งวันแรกอะไม่มีอะไรมากหรอกมาถึงปุ๊บเราก็เก็บของที่ที่พักแล้วก็ไปกินข้าวกันเลย กับร้านเฝอร้านเนี้ยเราเชื่อว่าทุกคนรู้จักแหละแต่เราอะจำชื่อไม่ได้ ซึ่งพนักงานของเขาอะก็พูดไทยได้แหละแต่ละเมนูอร่อยเลยนะราคาไม่แรงด้วยต้องมาลองกันตามที่เขาร่ำลือนั่นแหละแล้วกิจกรรมในวันนี้นะคือเราจะไป downtown กันต่อเครื่องเล่นไหนที่ว่าเด็ดอะเราจะเก็บให้หมดเลยเออแต่ว่าเครื่องเล่นแรกพี่นิวก็ทิ้งเราแล้วอะกับเครื่องเล่น King Cobra เสียดายมากอะเขาไม่ให้เราเอากล้องขึ้นไปอะแล้วเรานั่งหน้าสุดนะเขาจุดพลุด้านหน้าด้วย แต่ความไวก็คือโหดจริง ตั้งแต่เราเล่นเครื่องเล่นใดๆมาเราว่าอันเนี้ยสุดไม่อยากให้พลาดต้องมาลองกันให้ได้นะจ๊ะ แล้วดูคลิปที่พี่นิวถ่ายมาให้ดิ มันไวจัดจนเห็นแค่เนี้ย อะไรวะเนี่ย ไปกันต่อที่เครื่องเล่นไวกิ้ง เราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ เราดิวกันไว้ว่าจะนั่งกับพี่นิว แต่ไงแกไปนั่งกับเด็กวะ อันนี้ก็สนุก สนุกแบบเบเบ <laughs> เล่นไวกิ้งเสร็จก็มาเล่นไอ้เครื่องเล่นหมุนหมุนๆอันนี้ต่อ ที่มันหมุนไปข้างหน้าแล้วก็โยกโยกแล้วก็หมุนไปข้างหลังแล้วก็โยกโยกอ่ะโคตรจะสุด อันนี้จริง ๆเขาก็ห้ามถ่าย แต่เราอ่ะรั้นไง หยิบขึ้นมาถ่ายอีก ให้มันหมุนให้พอ จริง ๆ ไอ้เครื่องเล่นเนี้ยเราไม่ได้อยากเล่นหรอก แต่เขาบอกว่ามันดังที่เวียดนามมาก ชาว TikToker เวียดนามก็คือมาทำคอนเทนต์ที่อีเครื่องเล่นม้าหมุนนี้หมด เราก็อ่ะเอาสักหนึ่งกลุ่มเอ้ยจริง ๆ เรามีเล่นรถบัมด้วยอะแต่ว่าอันนั้นคือปล่อยจอยไม่ได้ถ่ายอะไรเลย แล้วปิดจบด้วยการไปขึ้นกระเช้าค่ะ เหมือนจะโรแมนติกใช่ไหมล่ะ แต่ดูเหงื่อที่เสื้อพี่นิวเอาละกันว่าเป็นยังไง จบอะหยอกหยอกหยอกยังมีไปต่อจ้ะ เรามาทั้งทีเราจะสุดแค่นี้ได้ยังไง เราต้องไปกันต่อค่ะกับ rooftop ที่อยู่บนโรงแรมของเราเองเลย จะบอกว่าโชว์ที่นี่ก็คืออลังเวอร์ พี่นิวบอกว่าแบบไม่ชอบเลยรับไม่ได้แต่ยิ้มฉ่ำงงมากแล้วคุณนาก็คือเออไฟจะไหม้หนูแล้วค่ะ